Audio Jungle.
นายสงกรานต์ ภักดีจิต นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบเร่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการและตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบเดินทางยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านศูนย์ดำรงธรรมเพื่อเรียกร้องไปยังสำนักงานยาสูบแห่งประเทศไทยให้ยุติการประกาศที่จะงดรับซื้อยาสูบจากเกษตรกรเป็นเวลา สามถึงห้า ปีโดยเริ่มตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป โดยที่ไม่แจ้งให้กับเกษตรกรทราบล่วงหน้าทำให้เกิดความเดือดร้อนโดยเฉพาะหนี้สินของเกษตรกรที่กู้ยืมเพื่อทำการเพาะปลูกยาสูบรวมถึงอุปกรณ์ทำยาสูบที่เกษตรกรได้ลงทุนไปแล้วทั้งนี้นายสงกรานต์ ภักดีจิตกล่าวด้วยว่าจากการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการปรับอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุหรี่ราคาขายปลีกไม่เกิน หกสิบ บาทและปรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุหรี่ราคาขายปลีกที่เกิน หกสิบ บาทเป็นการส่งผลกระทบต่อยาสูบในประเทศไทยลดลงอย่างมากนอกจากนี้ยังพบว่ามีบุหรี่เถื่อนทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นขณะที่ยอดขายบุหรี่ที่ถูกต้องมียอดขายลดลงและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีการปรับภาษีบุหรี่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชี้ว่าปัญหานี้นอกจากไม่สามารถแก้ไขผู้บริโภคบุหรี่ให้ลดลงแล้วยังทำให้รัฐสูญเสียรายได้ส่วนนี้ด้วยนอกจากยื่นหนังสือต่อผู้ราชการจังหวัดผ่านศูนย์ดำรงธรรมแล้วทางสมาคมชาวไร่ยาสูบโบเร่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ไปยื่นหนังสือต่อพันโทกิจอุดมนาดีผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด บุ่งน้ำเต้าเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสามสิบเก้า รายพื้นที่เพาะปลูก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่มูลค่าราว สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทซึ่งการประกาศดังกล่าวโดยไม่มีแผนรองรับหลังจากการหยุดรับซื้อใบยาสูบจากเกษตรกรทำให้เกษตรกรและผู้ใช้แรงงานครอบครัวเกษตรกรได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเนื่องจากเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบต้องขาดรายได้ไปทันที